ยังสลักหลุดเลยเอาออกโลกเข้าวัดนี่
โอ้ยอย่ามันรุดรุดเลยล่ะเอาขึ้นมาได้เลย
พอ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 
เดี๋ยวมาเอาออก
เอาออก
เอาออกคือเอาเขาเนาะดูยัง
ไม่ว่าหัว
พอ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  พอเล็กหน่อย
เดี๋ยวบังเขา
พอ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  พอพอพอ
บอกก่อนมาดิ
อยู่เลยเอาออกออกเลย
พอเราจะให้มันตกแล้วมันสิหนักจบขึ้น
ไปบอกเราเราเรา ยกขึ้นมานี่
เอาไม่กี่เล็กซิอยู่นี่แข็งดีเลย
เอาไม่ขี้เล็กเราไม่เราขี้เล็กสิ
มันบ่หนักหรอกมัน
อีกเอาไปเออพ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 อ
ตายตายลุกขึ้นเสียเลย
ใส่เข้าไป
เอาไปได้ไหนนี่
มันบ่มีบูดมันเลยหลุดนั่น นี่เดียวดีวะ
มีเดียวกับเส้นเดียวต้นมีเดียวไหม
ในนั้นเห็นบ่ล่ะ
นี่สอง นี่อันนี้สองอันนี้
ไหน อันนี้เป็นแหวนนี่ซื้อ
เห็นบ่มันตกเข้าไปแง่ออกมา
บ่มี
นี่นี่นึงด้วย
ฮะ
ตกเข้าไปใส่
เขียวยัง
เอาไปพูดเลย
โอ้ยอยู่นางเป็นสอบ เอาไปใส่
นี่อันนึง
มันแตกมันเบิดอะไรแม่ลูกพี่
เดี๋ยวมันแตกแล้วดิ
เออมันเหลือแต่บ่วงมันออกมัน
มันจะอยู่หน้าพุ่นหรอ
เอานั่นที่มันลวกมาแล้ว
เอาทางในมันบ่ยังขึ้น
บ่ยังเลยมันแตกเป็นเศษเป็นเศษออกมาเบิดแล้วเนาะ มุนเบิดแล้ว
ไปทางนี้ท่าน
อืม ได้เดี๋ยวมาห้องทั้งพุ่น
อันนี้จังหนา
มายับเข้ามา เอามือมันเรียกมา
บ่ให้มันมีอันตัวเขียข้อมันสิเนี่ย อยู่ไว้แล้ว
เจ้าน่ะกำมือเข้ามา
ได้มีค่อยๆกัน
ว้าย ขาดคอรอได้ในมือ เอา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  เอาเดี๋ยวใส่เอานี้ก่อนได้นะใส่ก่อน
ทั้งนี้คือบ่ใส่
ใส่อยู่
มันบ่ได้เรียกลูกมือลูกมือเมียเลยมัน หยิบอย่างเดียวเลย
ใส่สองอันเฮือนเดียว
เดี๋ยวเดียวค่อยว่า ใส่ทางนี้เดียวนึง
ห้องมาทางนั้น
อยู่ว่าไว้
อยู่สลักมาเลย ค้อนตอกเข้าไป ค้อนให้เข้าไปแล้วละค้อน
เรียกว่าว่ามันดี
ว่างลงจังหน่อยลูกพี่ไปว่างมือลงจังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปว่างมือลงจังหน่อย พอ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  ตอกมาเลย เอาขึ้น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 
ขึ้นไปหน่อย
เดี๋ยวมันไปเอง เว้ย
เดี๋ยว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 
ก็ก็ไม่เอาเพื่อน ขึ้นนิดนึง
เอาเลย
นิดนึง เออ
ตามลงตามลงตามลงเอาตามลง
เออ
พ่อตีแม่
พอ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 
เจ้าต้องตีไปน้ำเรื่อย
ว่าเพี้ยนว่า
มันฟิตมันฟิตแยกไปหุ่น โอ้หูมันที่ขาดเลยตัวนี้ลูกพี่ ต้องไปเสื่อมเลยนี่หูที่ขาดแล้วแยกไปหุ่นนะ
เออเออ ขึ้นล้มล้มอยู่ตรงนี้ ต่ำลงหน่อยด้วย
เออ
ก็คือ
มันดันมันไอ้นี่
มืออยู่ตัวจังเขา
จับนูเขาเลย
มืออยู่ยังเขาโอ้ มันติดบูดเดี๋ยว
เด็ดอีกแล้ว เด็ดอีกแล้ว
บ่ตรงตัวนี้
ตรงนึงขึ้นล้มล้มอยู่
มันติดบูด บ่เขาบูดเลย
มันว่าเขาบดทางนี้ มันว่าเขาว่าเขาเดี๋ยวนี้ไม่เฝ้า
ตัวนี้มันทำเนี่ยตัวนี้มัน
ปล่อยลงปล่อยลง
ขยับขยับดู
โอ้
เออ เดี๋ยวเลย
เออเออเดี๋ยวเลย
บ่บ่แม่นบ่หูเด้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบูดบูดบูดมันค่าบูด
เดี๋ยว จับเอ่อจับจับยัดบูดเขา
มันหอดไปทีกัน
จับยัด
ข้ามกันนะ
เข้าไป
หามหันใจแล้ว
มันคำมันคำมันมันหนีบมันหนีบเพิ่งมันหนีบเพิ่งอย่าไปจกอย่าไปจก
เออเออเออเอายกขึ้นหน่อย ยกขึ้นมือมือยกแล้วมือมือมืออย่าไปยก ยกขึ้นหน่อย
มาถ้ามันเขาในหูบูดแล้วตีรถ
ยกขึ้นหน่อย บ่ บ่ยกกันบัวนี่บูดขึ้นนิดหน่อยสิเบิ่งให้
หอดไป
เสียขึ้นยัดขึ้นบ่ต้องติงไม่ข้อบ่ต้องติงทั้งคุณทั้งคุณทั้งคุณ บ่นี่แม่ยกขึ้นซอยเราแม่ ยกขึ้นยกขึ้น
งัดงัดบุดนะ
ยกขึ้น ยกขึ้นหน่อย เออ ยกขึ้น
บ่เขาบ่เขาเขาว่า เขาว่าตา
บ่บ่เดี๋ยวกำลังกำลังเดี๋ยว
เขา
เขาเขา
เขามา
เดี๋ยวเอาดีไซน์นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันให้มันโผล่มาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ ใส่นี่
มาก่อนมาโผล่มาก่อนต่อมาก่อนต่อมาก่อน บ่ต่อมาก่อน ต่อมาอีกก่อน
เอาดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ เอาดิเข้าไปพูดเลย
แนวงัดก็บ่มีเนาะ
เสียแรงมีบ่ มีเหล็กจากเสียนบ่มีเหล็กเสียนบ่
นี่เล็กจะลงจะลง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันหลุดติด
มันหลุด
โอ้มือนี้ได้ไปรถสร้างรถแมคโครว่ะ
<laughs> ไม่เป็นต่อเข้าไปเออ ต่อเข้าไป
เดี๋ยวอย่าพาติงอย่าพามันตรงแล้วมันตรงแล้ว
ดูพี่เอาตีงมาให้จังหน่อย ตีงมันหนีบตัวนี้ตีงมาให้จังหน่อย
ไปทางไหน
ตีงมาพี่
นิดเดียวได้เนี่ยตามลงนิดเดียวพอพอ
เออ ต่อเข้ามาบัดต่อกันเรียบต่อ
เดี๋ยวตามลงนิดนึงตามลงนิดนึงตามนิดนึงผมฮะลงอีกนิดนึงลงนิดนึง นิดเดียว อีกอีกอีก
อีกเอาค้อนต่อต่อต่อค้อนค้อนค้อน
อีก พอพอเห็นแล้วพอ
บอกค้อนเดี๋ยวคุณไหม
เอาอีกนิดนึงพอ
ตอกสลักมา
เอา พอมันตรงมันตรง
ถ้ามันตรงเฝ้าตีมันลงเอง
ต้นนี้ว่าใส่ตี
ว่าตัวนี้ใส่บ้านน่ะ
มันยังไงมันเหลือหลายอยู่
แยกไว้ยังไงแยกขึ้นยังไง
เอาเอาเข้ามาอีกหน่อยเอาเข้ามาอีกหน่อยให้มันให้มันนั่นอีกหน่อย
แยกมัน
ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่
มันเข้ามาอยู่เนี่ยพ่อพ่อพ่อรวมแล้วเดี๋ยว
ใส่ตัวนี้ดูพี่สิใส่แหวนตัวนี้
เอา
เออแยกขึ้นนู่นแยกขึ้นนู่น
แยกขึ้นแยกขึ้น
โอ้ยยังว่า
โอ้แยกขึ้นแยกไปแยกไป
เราเห็นเหรียญเด้อตีตีขึ้นเดี๋ยวเพิ่งกัน
ตีคู่บ่ขึ้นเด้อมีแต่แยกเอาตัวใส่แว่นตัวใส่
มีไหม มีไหมยังอยู่กัน
ลมวะ
อ่ะดม
หลวม
เอา
ตีว่าบ้านนี่
เอาต่อมามานี่
มือออกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเฝ้าเอา
อยู่เลยเลย
ตอกตอกพอดีเลยพอดีเลย
พ่อบ่เข้าดอกพ่อ
ลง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 
บ่บ่บ่ลงบ่ได้เออลงลงลง
ลงเดี๋ยวขึ้นไปให้เจ้า
ลงไปสันนะดึงไปหน่อย
ลงเดี๋ยวขึ้นไปให้เจ้า
ลงขึ้นพ่อตรงเอาลดลงลงอีกลงตรง
ลงไหน
ลงตรงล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 ง
ลงอีก
ลงอีกลงอีกบ่หลายพดหลายพด
ลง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 
ไปนี่หน่อยเบิ่งแล้วบ่เห็นมือไปนี่หน่อยเออเขาเลยพ่อลงลงลง
เอาลงไหม
ลงลงลงอีกนิดนึงอีกอีก
ลงอีกลงอีก
อีก อีกลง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 แหม่ลงลง
มันบ่ลง
ไปพูดไปพูดตะวันออกตะวันออกไปตะวันออกมันมันมันเลี้ยงนิดเดียวมันไม่ใช่เข่าไหมตะวันออกเดี๋ยวเดี๋ยวยังงกยังงกมันกินแล้วที
ลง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 
ตะวันออกตะวันออก ลงลงลงตะวันออกเออเออยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงอีกลงอีกลงอีก
มันบ่ซื้อมันบ่ซื้อ
มันบ่ซื้อน่ะอันกูยีไปหันไหนเออเอาเอาตะวันออกตะวันออกตะวันออกนิดนึงเออเออหลายโพดหลายโพด
ลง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 
หลายโพดเอาลงลง
เอาไปไกลหันไหนแล้ว
ว่าหลายโพดหลายโพดลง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 ตรงลงตรงเออลงตรงลงอีก
อีก
อีกอีก
อีกอีก
อีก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 ตะวันออกนิดนึงตะวันออกนิดนึงนิดเดียวเด่นนิดเดียวตะวันออกนิดนึงนิดเดียวหลายโพดหลายโพดลงลงลงตรงตรงเลย
คมลง
ลงตรงตรงลงตรง
ตีตีตี
ตีไปนี่ไหมไปไหมตะวันออกนิดนึงนิดเดียวตะวันออกตะวันออกโอ้ยหลายโพดโอ้ยมันสิได้เดียวเนี่ยเดี๋ยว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 ตะวันออกนิดนึงนิดเดียวลงลงลง
กุงกีมันบิดไหมลูกพี่เห็นปะเอามาแนวห้องกุงกีนี่ทั้งกุงกีมันยกขึ้นจักหน่อยนะ
ตะวันออก
เออมันบิด
เมื่อกี้มันบิดเลย
กุงกีมันบิด
พ่อพ่อพ่อ
เออพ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 อเพราะต้องหาแนวห้องข้างหนึ่งให้มันกุงกีมันทั้งนี้ยกขึ้น
พ่อพ่อตอกตอกตอกเอาตะวันออกนิดนึงตะวันออกนิดนึงนิดเดียวมันได้ลงแล้วกันพ่อพ่อพ่อลงลงลงแหมเดี๋ยวเหลือไอ้
เดี๋ยวที่น้าบอกว่าบุกี้มันเอียงมันเลยนั่น
กุงกีมันเอียงเอามาผีมาตั้งพี่ เออ
พ่อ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 
พอพอตอกบ้านนี่
พ่อพ่อพ่อตรงแล้ว ตะวันออกนิดนึง ตะวันออกนิดนึง เพียงลงเนี่ยเออเออ ตะวันออกนิดนึงมันไม่ได้หรือไหมพ่อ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 
ตอกตอก ตรงยังไง
เออเออได้แล้วตอกได้ตอกมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย
เอาต่อมาต่อมาตรง ลงอีก
มาแล้ว
ลงอีกลงอีก กดลงอีก
ลงนิดนึงลงนิดนึง
กดลงอีก ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อต่อกดลงไป
ลงลงต่อต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย ลงลงลง
กดลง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 
ลง
อย่ายกลูกพี่กดลง
ลงลงนิดนึงเอาแล้วเอาตรงแล้วแล้วพ่อพ่อตรงได้ป่ะนี่ตอกตอก
ตอกตอกตอก ตอกตอก เข้าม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 ันมาอยู่
มันไม่แล้ว
มาอยู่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  มาอยู่ ตอกมาเลย ไม่ยังวันคอดหลัวหลุดโอ้ยใครยุ่งบุหลุดมาทั้งพี่เนาะ โอ้ยตะไลเดี๋ยว โอ้ย
มันตรงแล้วพ่อตัวเขาลง
ตรงแรกเหลือแต่เข่าอย่างเดียววันนี่
เดี๋ยวถ้าเขา
เอามาดิตีด้วยมาดิจังหวะนี้
ที
เตะได้ค้อนหักหรอ
ทีเล็กคนหักคอรอ
ค้อนใหญ่อยู่ใส่ ไม่ได้ ค้อนใหญ่อยู่ใส่
เดี๋ยวจะว่าตีนะยังตีนะโอ้ย ไอ้เนาะเดี๋ยว
จับมัดต้นไม้
มันสิรู้บึ้มใส่หัวควันมันเหรอ
เราจะไปตอกเท่ากับไม้ใส่บัว เออเข้าเลย เอาเลยเขาเลยมันตรงอยู่ ใส่ต่อไงนะ นี่นี่ใส่ต่อดูพี่ ต่อนี่ เขาอยู่ตรงอยู่ เออตรงอยู่ตรงอยู่มาเลยมาเลย <laughs> คุ้มใส่สลักพี่น้องแม่ต่อยไงพี่ ต่อยไง ต่อยเลย เอาละ แงไว้ เอาไว้ ตึกตึกไว้เลย อืม เย้แก้ว เออ เออ ทางเข้าไป เอาไปทางเข้าไป เออเอาไป อืม อืม แต่มีควันจะไข่อยู่ ซื้อยังไม่มีควันซื้อมันซื้ออยู่ เรื่องค่านี่
ข้างนั้นมันหักหรอแม่
ฮะ
ข้างนั้นมันหักหรอแม่
แม่นหูมันสีกทั้งคนเด้
มันเลยบีออก
อืม ขอดใหญ่อยู่ใส่
อยู่รถ
รถใด
ฟ้า
อยู่หน้าบ่ถึงอยู่เฮือน ไปเอาไป ว่าเขาไปขอดใหญ่ไป เขาอยู่มันว่าเขาหน้าไปขอดใหญ่มา สลักก็มาถึงไหมลูกพี่ สลัก สลักกันว่าต่ำไหม สลักกันว่าต่ำมันต่ำตั้งแต่บูดมันซื้อสลักกันว่าต่ำกับหากไม่
แต่หลังมันไม่ได้เขาพูดว่า
เขาอยู่แต่ว่าสลักแต่ว่าจะตอกสลักว่าถือ เด้หูนี่มันงาออกนี่ เล่าอย่างเงี้ย
เหล่า
มันเล่าเล่าไปครั้งหนึ่งมันงัดยังว่าหัน
ฮะ
งัดยังมันคือเหล่า
งัดกันนี่เนี่ยตอนมันหลุดตอนขุดต่อ
ขุดต่อขุดต่อมันเลยงัดกันเถอะ
เอามันหลุดพุดมันก็งัดตัวตีตัวนี้เด้
มันหลุดฟังพี่
ยัง
เหลือแต่ต่อพญาเล็กเด่น อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยเพื่อนเลยเขาละละเครื่องนึง เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ